สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะถ้าหากว่าดูข้างหลังนะจะเห็นว่ามีความคึกคื้นอยู่ในตัวนะครับปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบหก แล้วครับและคงจะต้องมีปีที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไปเรื่อยๆคำว่าใต้ร่มกาสะลองก็คือ มหาวิทยาลัยเราเนี่ยมีดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยก็คือ ดอกกาสะลองเป็นการส่งเสริมให้เด็กเนี่ยเห็นคุณค่าของการออกกำลังกายเห็นคุณค่าของการทำงานเป็นทีม โดยเฉพาะการส่งเสริมความรักความสามัคคีความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมคณะเพื่อนร่วมสาขา รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับนักศึกษาซึ่งวันนี้มีอาจารย์มาเยอะนะมีจำนวนเยอะมากมีอาจารย์หลายท่านนี่วิ่งนำหน้าเลย เดินวิ่งใต้ร่มกาสะลองเพื่อนักศึกษาพิบูลสงครามครับ
สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับพิธีเปิดประเพณีเดินวิ่งใต้ร่มกาสะลอง ครั้งที่
สำหรับการวิ่งใต้ร่มกาสะลองครั้งนี้เนี่ยเราสู้อยู่แล้วนะครับ การวิ่งใต้ร่มกาสะลองครั้งนี้เป็นปีที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับทำให้นักศึกษาเนี่ยเกิดความสามัคคีร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดียิ่งเลยครับขอให้เด็กทุกคนสู้ๆนะครับ
จากคณะไหนคะ
สังคมศาสตร์ค่ะ
สังคมศาสตร์สู้สิ
สังคมศาสตร์สู้ค่ะ
เหนื่อยไหมคะวันนี้
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ขอสามคำค่ะ
สนุกมากครับ
โอเค เป็นไงบ้างคะวันนี้
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยแล้วสู้ไหมสู้ไหม
สู้ค่ะ มันสุดๆขอบคุณค่ะ
หนีไปไหนเอ่ยขอสามคำค่ะ
สามคำค่ะสามคำ
ขอสามคำสามคำสนุกไหมคะวันนี้สนุกไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะไงบ้างคะปีนี้เป็นไงวิ่งกาสะลองเป็นไงบ้าง
เหนื่อยค่ะสนุกเหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
แต่สู้ไหม
สู้ค่ะ สู้สู้สู้ค่ะ
เย้
สังคมสู้
โอเคสู้ไหม
สู้ค่ะ
พี่บุญขอสามคำขอสามคำ
สู้ตายค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
แล้วเป็นกิจกรรมยังไงบ้างดีไหมถือว่าดีไหม
ดีครับสนุกมากครับ
อยากให้จัดอีกไหมคะ
อยากครับ
เป็นไงบ้างคะกิจกรรมวันนี้
ครับสนุกดีครับแล้วก็ได้ดูแลนักศึกษาด้วยครับแล้วก็ดูนักศึกษามีความสุขกันมากเลยครับผมหนึ่งก็คืออาจจะเพิ่มคุณธรรมจริยธรรมเขาแล้วก็ดูแลช่วยเหลือผู้อื่นนะครับมีจิตอาสาครับแล้วก็จะมีการช่วยดูแลเพื่อนๆต่างๆบางทีเพื่อนๆหลายคนก็เจ็บเท้าก็มีเพื่อนๆช่วยดูแลแล้วก็พาไปถึงจุดหมายปลายทางครับ
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่มีส่วนทำให้งานในวันนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีและงดงามนะคะสวยสดงดงามค่ะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่เราไม่เห็นมาสองปีนะคะวันนี้เป็นความสนุกสนานของน้องๆและก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของไม่ว่าบุคลากรนักศึกษาและคณะทุกคณะนะคะอันนี้เป็นอีกก้าวหนึ่งที่จะสร้างความคึกคืนให้กับทะเลแก้วของเรานะคะและเราจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะคือในการเปิดโลกชมรมเราจะเปิดบูธให้กับนักศึกษาทั้ง แปดพัน คน หนึ่งหมื่น คนมาเลือกชมรมของเรานะคะที่หน้าหอประชุมค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราจะเปิดโลกชมรมนะคะและขอรับรองว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมมันจะเกิดจากความต้องการของเด็กเองนะคะทุกอย่างก็คือทำเพื่อนักศึกษาทุกคนของพิบูลสงครามค่ะ
คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าซุปเปอริอย่าคิดนาน หรือปาต้องโกปากซอยบา ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้ เฮ้ร่างกายต้องการคาเฟอีน ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยยังนอบันนี้นอ ซัมนี่กะว่าซอย แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดฮอด มันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทางอะไรอะไรไม่ให้ตื่น โอ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่ไหมใช่ไหมยังไงดีคิดสิคิดสิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าซุปเปอริยาคิดนานหรือปาต้องโก ปากซอยบาร์ เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้ เฮ้ร่างกายต้องการคาเฟอีน